ครับ รีวิวการถักไม้พลอยให้เบิ่งนะครับเด้อ ซุมถักแล้ว
เขาคือสิมักคักเนาะ
ของพ่อใหญ่ตาเพชร ของพ่อใหญ่ตาเพชร Channel
พ่อใหญ่ตาเพชรถักแต่ฟอยเขาคือสิมักคัก
เอา
แบบดี
สิบคลิปมีเนื้อหา หาเนื้อหามาให้เขา
โอ้
โอ้ย จั่งใดเฮ็ดหยังก็บ่มีเนื้อหาเนาะ
เป็นตาเขามันคัก
มานี่ก็เฮ็ดคลิปมีเนื้อหาตั๊ว เฮ็ดไม้กันฟอย เฮ็ดให้เบิ่ง บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจบ
เออ
บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจบ ไอ้ไม้กันฟอยเฮ็ดเล็กๆน้อยๆ มันเวลา เวลาจำกัด เบิ่งให้เป็นแนวทางเลยครับเด้อ เฮ็ดให้เป็นแนวทาง ผู้ใดสนใจก็
พ่อใหญ่เราอยู่เมืองลาว เพิ่นเอาอันนั้น เอาหญ้าแกมนั่นมาถัก
บ่
เออ มันก็ของดี เราเฮ็ดเป็นกีบ เป็นกีบ เป็นกีบ
อันนี้แกมมาถักหยัง
ฟอยแกมน่ะ เป็นกีบ เป็นกีบ
เออ
บาดนี้มัดแล้วเรียบร้อย บาดเราจะมาแหนบใส่กัน
นี่ก็ ตัวนี้ก็เฮ็ดได้ไปได้หลาย
แหนบใส่กัน แหนบใส่กัน แล้วก็เฮ็ดเป็นโค้งๆไป โอ้
หนึ่ง งามดี สอง สาม สี่ ห้า เฮ็ดไปห้าลูกแล้ว ให้เบิ่งจักกำหนึ่งนี่ เอาเด้อครับเด้อ หาแนวมาเฮ็ดให้เบิ่ง แนวที่มีความรู้ ความรู้ ดูแล้ว ไว้ทำเฮ็ดใส่ได้เลย เฮ็ดแบบง่ายๆ แบบง่ายๆ ก็เริ่มต้นมาจากทางกลาง มานี่ มานี่ มาฮอดสิฮอดกกหัวแล้ว มันเหลือน้อย เฮาก็สอดไว้ก่อน นี่มันสิสอดยาก เฮ็ดเป็นมันก็บ่ยากละ
เออ
เฮ็ดให้เบิ่งเด้อครับเด้อ
เอ
ก็เป็นแนวทาง
กินกาแฟอยู่ก็อยากนอนอยู่ กาแฟปลอมบ่
<laughs> มันบ่ถึงมันเอาซ้อนพูนๆ น่ะ
สงสัย ย่านมันกาแฟปลอม หาวนำ
ซ้อนพูนๆ มันก็จั่งสิเป็นกาแฟแท้
โอ้ บ่ไหว บ่ไหว กินมื้อละสองสามเทื่อพุ้นเด้ เทื่อละปลายช้อนไปเลย มันก็ยังอยากนอนอยู่ เคี่ยวหมากก่อน นี่มาถ่ายเอาข่อยเคี่ยวหมากนี่ยังสิไค นั่น
โอ้ย
เหี่ยล่ะ มือบ่แน่นอน
ก็มีเนื้อหาอีกล่ะ สิหาเนื้อหา หาคลิปที่มีเนื้อหา
โอ้
อยู่บ่เนื้อหามันเป็นจั่งใด
ตำหมากก็มีเนื้อหาเด้อ
ใส่หยังแหน่
ตั้งแต่โบราณที่ผ่านมา
เออ เดี๋ยวสิถ่ายดอกจักคลิป
นางนาคพระโขนง
ต้องบอกวิธีพร้อมเลย ใส่หยังแหน่ หมากนั่น
ใส่ปู ใส่ปูน ใส่หมาก ใส่มะขม มะกะละพฤกษ์ แก่นคูน
นั่นแหละ
ใส่ทิเสียดบุรีนาง ตำให้มันละเอียดแล้วก็อมไป บ้วนออกแรงจ่ายบาย
ตัวนี้มันของผู้เฒ่ากินประจำ นักกินหมากเพิ่นก็สิฮู้ดี
แบบแซ่บแบบดี
ตัวนี้ก็ผู้บ่ฮู้ เขาก็สิได้เข้ามาเรียนรู้
เด็กน้อยมันก็อยากตำให้เคี้ยวอยู่เด้
วิธีสับไม้กวาดทางมะพร้าวนี่ มันเป็นแนวทางได้ เฮาก็สิเผยแพร่ได้
เรื่องราวผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่ง
ใส่น้ำดังน้ำหยังให้ บ่ให้คนออกว่าแล้วก็ตอนนี้นะ
เออ ถ้าเบิ่งบ่เข้าใจก็คอมเมนต์มาใต้คลิป นี่ ทอหัวมัน เอากลับหลังมาสอด ตัวเราเดินไปก่อน โอเคเนาะ ก็สิพอเข้าใจอยู่ เป็นคลิปบ่ยาวเด้อ สิให้เบ็ดให้เบิ่งส่ำหนึ่ง 10 กว่านาที มาจับสองเทื่อ แก้ง่วงก่อน จับสองเทื่อ วางก่อน ทีแรกมัน วางส่ำ จับอีกเทื่อหนึ่ง เฮ็ดทีแรกๆ มันก็สิมีปัญหาแหน่อยู่ เฮาเฮ็ดบ่ทันเป็น เฮาเฮ็ดเป็นมันก็สิชิน ชำนาญ นั่น ขอโทษ ขออภัย หูดังนี่แม่งมีเข้าไปบ่ได้
ก็ดีจ้ะ เลี้ยงนี่หันเลยแม่งมี
ให้เสือกมันหัน แต่หันเราถอดใหม่ มันเสียบใหม่เลย มันหัน ยังบ่ออกอยู่ ไต่อยู่ในหั้นอีหลี โอ้ย นี่แปลกอยู่ว่ะ ถ้ามันเอาถืกทางอยู่ มันหันหลายเที่ยวแต่ว่าเสือก โอ้ยเว้ย
ก็มันเอาซอดบั้งไผ่ ไม้ไผ่เขาจะมันบั้งใหญ่
เฮ็ดให้แล้ว ให้เบิ่งให้แล้ว บ่ได้ มันคลิปสิยาว เอาให้เบิ่งน้อยๆ พอเป็นแนวทาง ถ้าสิเบิ่งจบก็ไปเสิร์ชหาเบิ่งในช่องยูทูบ เบิ่งแล้ว ถักจนแล้วอยู่ในช่องยูทูบ เสิร์ชเข้าไป พ่อใหญ่ตาเพชร Channel ไม้กวาดทางมะพร้าว สำหรับเฟซบุ๊กเฮ็ดยาวบ่ได้ เกินเวลาบ่ได้ สูงสุดใหญ่ 20 นาทีได้อยู่ วางไปจั่งซี้ได้เรื่อยๆ ตัวนี้เราเอา 14 เซน หัวมัน เห็นบ่เห็นดอก เห็นอยู่ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ ผู้อยากเฮ็ดอยากทำ เอาแต่ใช้สอยในเฮือนในซานเฮา เบิ่งเอา ไม้กวาดทางมะพร้าว
เอื้อยมันเขาอยู่เว้ย แม่เขา
จักนาทีล่ะ
17 ล่ะ โอ้ จับสองเทื่อ จับขาเอา มักหนาก็เอาหลาย เอ๊ะ อันนี้ก็ดี หนึ่งแหลมมันกันนะ บ่ถืกทาง โอ้ บ่ให้เสีย อย่าให้เชือกมันบิด เชือกมันบิดมันสิบ่งาม ส่ำนี้นะ นับเส้นประมาณ 3 6 9 3 6 9 10 11 เส้น ประมาณ 10 11 เส้น คันสิให้มันเสมอคัก แต่คันชำนาญน่ะก็กะเอาเลย บ่ต้องนับ อันนั้นไม้ตัวนี้ อันไม้ว่า ลวดนี่มัน คันมันสียานนี่ เฮาก็เอาเชือกนี่ลงใต้ไม้นี่ ใต้ไม้กางเขนมันเด้อ ใต้ไม้กางเขนเฮาก็ให้มันเป็นตัวคุม ว่าซั่นซะ เป็นตัวคุมลวดลง เอาเบิ่งส่ำนี้ก็พอเข้าใจอยู่เนาะครับเนาะ ให้เบิ่งจบบ่ได้ มันเวลามันหลายแล้ว อันนี้ 20 กว่านาทีไปละ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ขอบคุณผู้เข้ามารับชม ขอบคุณผู้ติดตาม ผู้สนับสนุน สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนครับ ถ้าบ่เข้าใจก็สิเฮ็ดให้เบิ่งอีกอยู่คลิปต่อไป โปรดติดตาม สวัสดีครับ